สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สัปดาห์นี้นะคะ เที่ยววิถีไทยก็ยังอยู่ที่จังหวัดชลบุรีค่ะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็ยืนอยู่หน้าหมู่บ้านช้างพัทยาค่ะ
หมู่บ้านช้างพัทยาครับ
พาแอลมากลับบ้านนะครับ
ไปค่ะกลับบ้าน
ไม่ใช่ละ
อากาศเช้าๆอย่างนี้นะฮะเราก็เหมาะกับการมาเที่ยวที่ ปางช้าง
ใช่
แห่งนี้เนาะ
ใช่ ท่ามกลางธรรมชาติซึ่งที่นี่นอกจากช้างแล้วอ้ำดูมาว่าไม่ได้มีช้างอย่างเดียว
มีกิจกรรมอื่นอีก
ใช่
ใช่
ใช่ไหม
อ๋อ
มีหลากหลายกิจกรรมเลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า
ครับ
ไปเลย
มีกิจกรรมอะไรบ้าง ไปเร็ว
ได้เลยนำนำน
แอลต้องนำไหม <laughs> เข้ามาโซนแรกเลยครับเราก็จะมาเจอโซนเลี้ยงนกตรงนี้ครับ
นี่นะเป็นโซนที่ก่อนที่เราจะเข้าไปทำกิจกรรมข้างในซึ่งที่เนี้ย
ใช่
นอกจากจะมีการนั่งช้างแล้วยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย
น่ารัก
เดี๋ยวเราอ่ะจะแยกกันไปเดี๋ยวพี่กับอ้ำอ่ะจะไปนั่งช้างกันเพราะพี่
โอเค ได้
ใช่
ชอบดูจากมุมจากที่สูงๆ
ช้างอีกแล้ว <laughs>
ส่วนแอลกับนุ้ยอ่ะเดี๋ยวไปดูพิพิธภัณฑ์พระพิฆเนศ 32 ปางก่อนเนาะ
ค่ะ ได้
ได้ค่ะได้
ได้ค่ะ
ที่มีอยู่
หลังจากที่เมื่อกี้เราแยกกับพี่นุ้ยกับแอลมาแล้ว ตอนนี้นะครับเราอยู่กับคุณอาไพรัตน์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
บุญเกื้อนำโชค
โอ
บุญ้เกื้อ
ยตัวใหญ่มากเลย
แล้วอยากจะถามคุณอาไพรัตน์ครับถึงประวัติการก่อตั้งที่หมู่บ้านช้างพัทยาเนี่ยครับ
นานแล้วนะเมื่อสัก44-45 ปี
โอ้
ก็คือเป็นผู้บุกเบิกที่นี่เลยใช่ไหม
ครับใช่ คือเป็นคนแรกที่ เอาช้างมาเลี้ยง
ครับ
เพราะเมื่อก่อนนี้เขา เริ่มที่จะอยู่ลำบากอะก็เลย
ครับแล้วเรามีช้างทั้งหมดกี่เชือกครับ
วันนี้ 22
วันนี้22โอ้แสดงว่าปกติมีมากกว่านี้เหรอครับ
มีมากกว่า
แล้วเราก็มีที่นี่เราก็มีกิจกรรมสำหรับการ นั่งช้าง ชมทิวทัศน์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ นั่งช้างลงน้ำ
โอ้ลงน้ำด้วย
ขึ้นจากน้ำไปตามนู่นตามนี่อะไรเงี้ย
ไปตามทาง
ไปตามป่าตาม
คือเป็นทางที่เราฟิกไว้อยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ที่เราจัดไว้
ระยะทางประมาณเท่าไหร่อะครับ
มัน ถึง4 กิโล
4 กิโล
4 กิโล
โอ้
อยากไปลองนั่งดู
อยากไปลองนั่งแล้วอะ ยังไงดี งั้นเดี๋ยว
งั้นเดี๋ยว
ลาคุณอาก่อนแล้วเดี๋ยวขอไปนั่งช้างดูวิวก่อนนะครับโอ้
ช้างโอ้ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับไปทางนู้น
ทางไหนฮะ
ทางนู้น
ป่า
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่เทวสถานพระพิฆเนศ32 ปางแล้วค่ะและตอนนี้เราก็อยู่กับคุณลูกปัดนะคะปุริมปัดค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ให้พี่ปัดเหมือนแนะนำเกี่ยวกับ ที่นี่หน่อยดีกว่าค่ะว่าเปิดขึ้นมายังไง
เรากำลังอยู่ที่เทวสถานพระพิฆเนศ32 ปางนะคะ
ค่ะ
เราเนี่ยเป็นคนที่เคารพแล้วก็รักพระพิฆเนศอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ค่อนข้างนับถือค่อนข้างเยอะมากๆ จึงอยากที่จะมีสถานที่แบบนี้ไว้ที่นี่ หนึ่งเป็นสิริมงคลให้กับบ้านเรา แล้วก็สองให้กับตัวเราเอง
ค่ะ
แล้วก็เปิดให้กับใครก็ได้ที่อยากมาไหว้สักการะบูชาพระพิฆเนศนะคะ
เปิดให้เข้าชมได้ตลอดเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเปิดให้เข้าชมให้เข้ามาสักการะได้ 9 โมงถึง 1 ทุ่มทุกวัน
อืมค่ะ
นะคะ มาได้เลยแล้วก็เดี๋ยว 32 ปางที่เป็นเนื้อทองเหลืองสำริด
ค่ะ
ก็กำลังจะมา ค่ะ
ค่ะและในส่วนของโชว์อะค่ะเห็นทราบว่ามีโชว์ด้วยตรงนี้ คุณปัดเป็นคนคิดขึ้นมาเองเลยเปล่าคะ
เรามองว่าอยากให้ที่นี่มีรำโชว์ เดิมทีมีนะคะ ตั้งแต่เราเด็ก แล้วเราเองนี่แหละที่เป็นคนแสดงด้วย เมื่อตอน 6-7 ขวบ เพราะเราเป็นควานช้างตั้งแต่ 6 ขวบ เป็นคนพาลูกค้าไปนั่งช้างเนี่ย เป็นควานเอง แล้วก็รำเองด้วย <laughs> อะไรเงี้ย ก็ดังนั้นปัจจุบันก็เลยมองว่า เอารำกลับมา เอาโชว์กลับมา แต่อย่าลืมว่าเราเป็นผู้หญิงข้ามเพศ เราก็เลยอยากที่จะให้โอกาสนักแสดงที่เป็นผู้หญิงข้ามเพศสาวประเภท2แบบนี้ค่ะ
อืม
ให้ได้มากที่สุดเพื่อสร้างอาชีพและพัฒนาอาชีพของสาวประเภท2ด้วย
กับการเข้ามาที่เนี่ยค่ะมีแพ็กเกจยังไงบ้างคะ
จริงๆเราเริ่มต้นจาก ลูกค้าชาวต่างชาติเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ก็คนไทยฟังอาจจะแบบอุ๊ยราคาสูงจัง เอาจริงๆเลยคือ 2,600 บาทเป็นแพ็กเกจยาวที่มีขี่ช้างชั่วโมงหนึ่งนะคะเดินป่าล่องแพนั่งเกวียนแล้วก็ดูสาธิตการทอผ้าไหม
ค่ะ อืม
ดินเนอร์ดูโชว์ นะคะตรงนี้เนี่ย 2,600 บาท แต่ปัดคิดว่าปัดเข้ามาปัดอยากได้ไทยเที่ยวไทย จึงเหลือแค่ 1,600 บาทสำหรับคนไทยบาทจะมีขี่ช้างแล้วก็จะมีนั่งรถออฟโรดแล้วมีทานผลไม้บุฟเฟ่ต์แล้วก็ดูโชว์การแสดงของเราตรงนี้คนไทยปัดก็คิดแค่ 1,000 บาทอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วให้คุณปัดบอกทางมาดีกว่าค่ะว่าถ้าใครสนใจที่จะมาที่เนี่ยคือจะเดินทางมายังไงคะ
ได้ค่ะถ้าสนใจจริงๆมา ทางเนี่ยมีเยอะมากๆเลยนะคะถ้ามาจากมอเตอร์เวย์ก็เข้าทางหนองปลือตอนนี้จะมีด่านเก็บเงินที่กำลังสร้างเรามองคำว่าหนองปลือเพราะว่าหมู่บ้านช้างอยู่ใกล้เทศบาลหนองปลือก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาตามป้ายนะคะแล้วจะมีป้ายบอกตลอดทางหรือถ้ามาจากทาง เทพประสิทธิ์หรือถนนสุขุมวิทก็เข้าสุขุมวิท 87 เลี้ยวเข้ามาสุขุมวิท 87 ตรงมาเรื่อยๆจะเจอป้ายตรงนี้ก็จะเจอป้ายหมู่บ้านช้างพัทยา
งั้นเดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะไปกิจกรรมต่อใช่ไหม
เห็นบอกว่า ใช่ไหมคะจะพาไปที่ไหนต่อคะ
เดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมที่เราพูดมาเมื่อกี้เดี๋ยวมีทั้งโชว์มีทั้งต่างๆไปเลย
โชว์ ได้เลย โอเคค่ะ
ได้นะคะเดี๋ยวตอนนี้เราขอพากันไหว้พระพิฆเนศก่อนเนาะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ระหว่างที่พี่นุ้ยกับน้องแอลนะครับไปทำกิจกรรมกันรอบๆหมู่บ้านช้างพัทยาครับอ้ามกับพี่เบนก็จะขึ้นไปนั่งช้างชมบรรยากาศกันครับ
เรานั่งช้างกันอีกแล้ว
อีกแล้วปะ
ทางนี้นะ มาตามมาเลย
เย้ตอนนี้เราออกจากหมู่บ้านช้างแล้ว
ไปตามเส้นทางนะครับก็เดินไปอีกสักพักหนึ่ง
วิวจากบนหลังช้างเนี่ยมันก็ ให้ความรู้สึกอีกแบบเนาะ
ได้เห็นมุมสูงฮะ ตอนนี้แล้วก็นั่งช้างกันเสร็จแล้วครับระยะทางก็ประมาณ
กิโลกว่าเนาะโอเคอะความรู้สึกคือเราได้มองมุมมองใหม่เป็นการเปิดมุมมอง ไม่รู้สาวๆทำอะไรอยู่เนาะตอนนี้
ใช่
ไปหาสาวๆกันดีกว่า
โอเคครับ
ไปทางไหน
ทางนู้น ช้างอยู่นี่
ค่ะและนี่ก็คือเรือนใหม่นะคะ
ใช่ค่ะเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ
เข้าไปเลยดีกว่า
ทอไหมเพื่อห่อตัวเขาใช่ไหม
อันนี้ก็คือจะเป็นตรงนี้ออกมา
ใช่ แล้วเขาก็จะทิ้งรังแล้วก็นี่
นี่
พอแช่น้ำแล้วดึงเขาก็เอามาเป็นเส้นไหมเนาะ
คือมันแบบ
เอามาทอผ้าได้อันเนี้ย
ใช่ พอแช่น้ำมันก็จะยาวขึ้นยาวขึ้นก็คือเอามาทอผ้าที่เราใช้เนี่ยตรงนี้
จะดึงได้เรื่อยๆทอผ้าไหม
กำลังทอผ้าไหม ลายสวยจัง
เป็นดอกกุหลาบ
ผืนหนึ่งนี่ใช้ ผ้าไหมใช้ตัวไหมเยอะไหมคะ
เขาบอกว่ารังหนึ่งยืดได้800 เมตร
800 เมตร นอกจากทำผ้าไหมแล้วเอามาทำอะไรได้อีกอะคะ
ทำเป็นดอกไม้ก็ได้ประดิษฐ์เป็นดอกไม้
อ๋อดอกไม้ประดิษฐ์
อืม
นมหกหมด ตื่นเต้นมาก
ไส้ปั่นป่วนมากแต่สนุกมากเลย
ใช่ เป็นประสบการณ์ครั้งแรกเลยที่ขึ้นเกวียน
ใช่แล้วพอเขาเดินเป็นขบวนขบวนขบวนแล้วสวยมากตรงทางโค้ง
สวยมาก
งั้นเดี๋ยวเราไปดูการแสดงดีกว่าได้ยินเสียงแล้วเขากำลังจะเริ่มแล้ว
หมดแล้ว ไปค่ะ ไปดีกว่าค่ะ
Thank you for coming. We hope you enjoy the show. Hope you come back here again in Pattaya Elephant Village.
มาแล้วครับ
ร้อน
เป็นไงบ้างการแสดงเอาไปนั่ง
สวยมาก
ไปนั่งเกวียน
ใช่
จริงเหรอเกวียนอะไรอ่ะ
เกวียนโคไหม
เดี๋ยวนะไปนั่งเกวียนหรือไปเทียมเกวียน นี่ไปนั่งช้างมาแบบว่า สุดยอดมากเลยมันโยกซ้ายโยกขวาโยก
อ๋อแต่อันนี้มีสองตัวแล้วเขาก็วิ่งแข่งกันอย่างนี้
อันนี้ไปแบบชิลๆช้างตัวเดียวร้อนมาก
เด็ดกว่าการแสดงเมื่อกี้เพิ่งจบไปเอง
ใช่
สวยมากคือแบบว่า
มีแบบรำสี่ภาค
ของถนัดแอลเลยนี่
ใช่สวย
คือแบบสวยได้รำด้วย
ได้ทำเขาเดินออกไปรำด้วย
ได้ไปแจมด้วย
โชว์ให้ดูเหรอ
หิวกันยัง
ดีเนาะ
อยู่แล้วครับ เพราะว่าหลังจากที่เที่ยวในหมู่บ้านช้างพัทยาแล้วนะครับแพ็กเกจการท่องเที่ยวทั้งหมดก็ จะจบด้วยการกินอาหารกลางวันที่นี่ครับ
ซึ่งกลิ่นเนี่ยลอยมาแล้ว
ใช่แล้ว
นะ
ไปเลยไหมฮะ
ไปเลยดีกว่า
ไม่ไหวแล้วไปดีกว่าไป
ครับ
หิวแล้ว อะไรมีตัว
หลังจากที่เมื่อเช้าเราไปเที่ยวหมู่บ้านช้างพัทยากันมาแล้วครับ ตอนนี้อ้ำพามาที่นี่เลย ALCAZAR CABARET พัทยาครับ เคยมากันไหมฮะ
ไม่เคยค่ะ
ไม่มีใครเคยมากันเลย
โดนลักพาตัวมาอยู่ที่ อาคาซ่า
เขาบอกว่าเป็นสีสันของพัทยาซึ่งต้องมาดูให้ได้ถ้ามาครับก็เลย
ถามว่า ที่เที่ยวบางที่ถ้าไม่ไปมันยังไม่ถึง
ใช่
มาพัทยาก็ต้องมา
แต่ได้ยินมานานแล้วว่าใครๆก็พูดถึงโชว์ที่พัทยาที่ต้องมาดู
อายุปูนนี้เราเพิ่งเคยมาครั้งแรกเนี่ย
ดูแค่ป้ายนี้ก็สวยแล้วครับงั้นเดี๋ยวเราไป
อลังการเนาะ
หาคนที่จะให้ความรู้เรากับที่นี่ครับ
ข้างในไปค่ะ
ต้องขายตั๋ว
นี่ครับนี่ก็จะเป็นเสื้อผ้าที่ใช้ในการแสดงบางส่วน
ล่าเริงมากมาถึง
สวยไหม
มาดูชุด
สวยมาก
สวยไหมครับ แล้วนี่ครับ คือวิทยากรสองท่านของเราที่จะมาให้ความรู้กับALCAZARครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเชิญเลยค่ะ
พี่อ้อยและพี่บอยครับ ซึ่งพี่อ้อยเป็นคนออกแบบชุดที่เห็นอยู่นี้ด้วยนะครับ
แล้วก็น้องบอย
พี่บอยเป็นหัวหน้า
รอง
หัวหน้า ครับ ให้ พี่อ้อยครับเล่าเกี่ยวกับความเป็นมาของที่ ALCAZAR นี้หน่อยครับว่ามีการแสดงมาแล้วกี่ปีครับ
เอาคร่าวๆนะคะ ALCAZAR ก็เปิดมาแล้วประมาณ 36 ปี เปิดตั้งแต่พศ 1981 นะคะ
ยังไม่เกิด ยังไม่เกิด
ตายแล้ว
แล้วการแสดงตอนนี้นี่ใช้ชุดเยอะไหมครับ
โอ้โหเป็นร้อยๆ
เป็นร้อยๆ
ค่ะเป็นร้อยๆเลยในทั้งโปรแกรมนะคะ
แสดงว่านักแสดงก็ต้องเยอะมาก
นักแสดงมีประมาณ
ประมาณ 100 ชีวิตค่ะ มีนักแสดงหญิงกับนักแสดงชาย
พี่มาพัทยาบ่อยๆพี่พลาดได้ยังไงเนี่ยไม่เคย
ยังไม่มีใครเคยมา
จริงเหรอคะ
มาไม่ถึงนะคะเนี่ย
ใช่
มาไม่ถึง
น้องอ้ำบอกต้องมาให้ได้นะลากมาเลย
ลากมาเลย
มาเห็นโอ้โหอลังการมากเลยที่เนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลย
ขอบคุณ
แล้วเรื่องของการแสดงครับ
การแสดงเนี่ยเราก็จะจัดเป็นจริงๆแล้วของเราอ่ะจากเมื่อก่อนเราเป็นแนวแฟนตาซีนะคะมีหลายๆรูปแบบแต่ตอนนี้มันกลายมาเป็นว่าเรา มีแขกต่างชาติมาหลายๆชาติมากเราก็เลยรวบรวมเป็นแบบเหมือนกึ่ง culture อะค่ะมีหลายๆประเทศเลย ที่เราจะต้องทำโชว์ออกมาให้
วัฒนธรรม
อ่าฮะ
ค่ะเราในส่วนของประเทศไทยล่ะคะ
แน่นอนสิ
เนี่ยนะขาดไม่ได้
นะคะ
ไม่ได้
ก็เป็นหนึ่งโชว์ใหญ่ของเราแล้วก็เป็นไฮไลท์ของเราเหมือนกันที่เรา นำเสนอเพราะความเป็นไทยของเราแล้วก็พอดีโชว์ของ ALCAZAR นี่เป็นโชว์ของ ประเทศไทย
ต่างชาติมาดูเราต้องโชว์นี่แหละไทยให้
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
โชว์อลังการมากเลย
อ้ำสนใจไหมล่ะอยากจะชมโชว์ ไฮไลท์อันนี้ด้วยนะ
ครับ
เดี๋ยวก็พี่ให้ เอาน้องบอยพาไปชมดีกว่าดีไหมคะ
ได้ครับ
โอเค
ความเลิศหรูอลังการ
เกาะขอบเวทีเลยใช่ไหมครับ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวพี่ให้ไปใกล้ๆเลย
ได้เลย
งั้นอ้ำขอแยกไป หลังเวที
เคยมาดูแล้วไง อ้ำเคยมาดูแล้วเราอะต้องไปนั่งดูโชว์
น้องอ้ำมาดูรู้สึกครั้งที่150
มีบัตร member ทองนะ
เมามาก
โอเคนะคะแล้วเดี๋ยวไงเดี๋ยวเจอกันด้านบนค่ะให้พี่บอยเป็นคนนำไปนะคะ
งั้นขอไปก่อนนะคะ
โอเค
ค่ะ
ส่วนเดี๋ยวพี่ ผมต้องรบกวนให้พี่พาผมไป ดูโชว์ตรง ที่นั่ง
ค่ะ
ไปไหนครับเนี่ย
ได้เลยค่ะขึ้นทางฝั่งนี้ก็ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ด้านหลังเวที
ครับ อยู่ข้างหลังกันแล้ว ตื่นเต้นมาก
ใช่ไหมคะก็จะเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับการแสดงทั้งหมดนะคะก็จะเป็นหัว
ๆครับ
หมวก ไม้กลองทุกอย่างของโชว์จะอยู่ทางด้านนี้หมดเลย
คือเดี๋ยวนักแสดงต้องมาใส่
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นทางด้านนี้ก็จะมาเรียงเริ่มแต่งตัวใส่หัวใส่หาง
ครับ
ค่ะก็จะมีสองฝั่งนี้จะเป็นหัวฝั่งนู้นก็จะเป็นหางค่ะ
อ๋อ แล้วการเตรียมตัวของนักแสดงเนี่ยครับเขาต้องเตรียมตัวกันยังไงแต่งหน้าอะไรกันยังไง
ก็คือประมาณอย่าง5 โมง4 โมงครึ่งทุกคนหน้าพร้อมแล้วก็จะดูคิวการแสดงก็จะเป็นด้านนี้นะคะประมาณก่อนแสดง15
อ๋อ
นาทีต้องเช็คอุปกรณ์ทั้งหมดเราก็จะมีแผนกช่วยเช็คช่วยอะไรทุกคนต้องรู้ว่าตัวเองเล่นอะไรแสดงอะไรเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมค่ะเพื่อไม่ให้ผิดพลาดเลย
อย่างการเตรียมตัวอย่างเงี้ยครับแล้วรอบการแสดงของที่ ALCAZAR ครับมีรอบอะไรบ้างครับ
ก็มีเราตอนนี้เรามีการแสดงทั้งหมด4รอบนะคะมี5 โมง6 โมงครึ่ง2 ทุ่มแล้วก็3 ทุ่มครึ่งค่ะ
อ๋อโอเค
ค่ะ4รอบ
สี่รอบ
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็ดูบรรยากาศข้างหลังเวทีกันดีกว่าครับ
ค่ะเดี๋ยวจะมีน้องๆมาใส่อุปกรณ์ให้เราเห็น
ครับ อย่างนี้หัวหนักไหมครับพี่บอย
หนักไหมหรอก็หนักอยู่นะแต่ว่าน้องเขาชิน
หนักไหมครับ หัวหนักไหมครับ <laughs> น่าจะหลายกิโลอยู่นะครับ
มาค่ะ หลายกิโลหลายกิโลประมาณ5ได้แต่ว่ามันอยู่ในคือการเกร็งคอรับแรกๆจะงกเง่งนิดนึงแต่พอนานๆไปจะชินอันนี้น้องไมค์ค่ะ
อ๋อ อ๋ออันนี้ก็หนักอันนี้หนักเกินไป
อันนี้หนัก <laughs> เช็คความเรียบร้อยอันนี้ภาคกลางค่ะ โอเคไปเราจะเริ่มดูด้านข้างไหม
ไปเดี๋ยวเริ่มไปดูด้านข้างกันดีกว่าครับ
มาค่ะพาไปชมด้านข้างค่ะมาเลยค่ะ
ตอนนี้อยู่ชิดติดขอบเวทีเลยนะครับพี่บอย
โอ้ขอบมากๆขอบแบบว่า VIP เวอร์อะ
กำลังเริ่มแสดงกันอยู่เลย
VIP เวอร์
ตื่นเต้นมากเลยครับ
ค่ะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นภาคเหนือค่ะ ก็
เที่ยว
ALCAZAR นี่ก็เปิดมานานแล้วนะคะเนาะก็มีชื่อเสียงโด่งดังมานานมากก็อยากจะฝาก
ครับ
คนไทยนะคะเที่ยวเมืองไทยไม่ไปไม่รู้ยังไงก็ชาว
ครับ ครับ
ALCAZAR พวกเรายินดีต้อนรับคนไทยทุกคนค่ะ ค่ะมาเที่ยวกันเยอะๆค่ะ
ครับป่านนี้3คนนั่งดูกันอยู่สนุก้แล้วครับ
โอ ย คงจะอยากเต้นแล้วล่ะพี่ว่า
<laughs>
<laughs> คงอยากจะลืมบอกเป็นผู้หญิงไม่ได้นะคะไม่ได้นะคะ
ไม่ได้ครับ โอเคครับ
โอเคฝากด้วยนะคะ
โอ้เมื่อกี้ดูก็จบไปแล้วเนาะกับการแสดง
ใช
การแสดง
โชว์ที่
่
สนุกม
ALCAZAR เนาะ
สนุกมาก
าก
มันตื่นเต้นเร้าใจมากเลย
เป็นไงบ้างครับ
โอ้นี่นะ
โอ้
คุยกันเลยนะ
ตัวดีเลยพาเรามาดู
<laughs> อ้ำแอบอยู่ข้างเวที
การโชว์
เฮ้ยมัน
ใช่ตื่น
เฮ้ย
อลังการมากสวยงาม
เต้น สวยมาก
เคดีมากเลย
แอลชอบชุดไหน
ชอบหมด
อะไรเกาหลีอาลีดัง
ลำพักลำพัก
ที่ชอบเหมือนกับอะไรนะเหมือนป่าหิมพานต์อ่ะ
อาลีดัง
ชุดแรกอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ชุดไทยอ่ะ
ที่ชอบอันที่เป็นแมวเต้น
อ๋ออ๋ออ๋อ
น่ารักน่ารัก
เออเนาะดีมากเลยอ้ำ
หลายชุดเลยชอบทุกอันแล้วก็แบบดูโลอลังการมาก
ครับ เป็นไงบอกแล้วว่ามาพัทยาต้องมา ALCAZAR ครับ
ไม่งั้นเหมือนมาไม่ถึงเนาะ
ใช่เป็นสีสันของพัทยา
ใช่
ใช่
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแฟนเพจ Facebook รายการเที่ยววิถีไทยและสามารถดูย้อนหลังได้ด้วยค่ะ
ครับเที่ยววิถีไทยครั้งหน้าเราจะไปกันที่ไหนนั้นติดตามได้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวครั้งหน้าพี่หาเรื่องพาไปแบบ แนวพี่บ้าง
ไม่